ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผม บ่าวไทยยอนะฮะวันนี้เราก็ได้ไปช่วงนี้นะฮะเราก็เปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่อช่องไปอีกแล้วนะฮะวันนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวกับ วันนี้เราจะมาทำหน้าดัมนะครับของร้อยร้อยสิบเวฟร้อยสิบนะฮะนี่ก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นดุมของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเดี๋ยวเรามาดูก่อนครับว่าก่อนที่เราจะทำต้องมีอะไรบ้างไปดูกันเลยแต่ เราต้องไปดูรถก่อนเออ นะครับแต่กล้อง นี่นะครับ แต่กล้องเข้ามาใกล้ๆครับ นี่นะครับก็คือสภาพตอนนี้นะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนเป็นดุมตัวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นหน้าดำนะครับจะเอาดิสออกแต่เปลี่ยนเป็นหน้าดำนะครับ โอเคเราไปดูกันเลยครับว่าต้องทำอะไรกันบ้างสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับหนึ่งก็คือ ดุมนะครับนี่คือผมน้องผมนะครับสั่งมาเป็นคู่นะครับมันจะมาแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ ซื้อซีลวดมาด้วยนะครับซีลวดก็ไปบอกที่ร้านเขาเลยนะครับว่า อ่าของ ดุมดัม เวฟร้อยสิบนะครับ แล้วก็กระบอกโชคนะครับ อ่ามีเสียง อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาอยู่ในช่อง ของเรานะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปที่จะลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับไปเลยอันดับแรกนะครับเราก็ต้องถอดล้อออกก่อนนะครับ เราก็ต้องถอดล้อนะครับนี่คือถอดน็อตแล้วนะครับ เราถอดน็อตแล้วเราถอดล้อไปเลยครับโอเคถอดล้อแล้วเราก็ถอดปั๊มกันเลยนะครับ ถอดปั๊มออกก่อนเลยนะครับ ก็ต้องถอดน็อตขาปั๊มออกก่อนนะครับ หลังจากถอดน็อต ขาปั๊มออกนะครับเราต้องถอดเฟรมตัวนี้ออกด้วยนะครับ ถอดออกหมดชุดเลยนะครับทั้งหน้าหลังนะครับเพราะว่าเราจะได้ถอดเอาแกนไปใส่กระบอกโช้คดำนะครับ
Okay.
เดี๋ยวถอดเสร็จเดี๋ยวผมจะตัดให้ทุกคนดูกันแล้วกันนะครับไปเลย หลังจากนี้เราก็จะสานนะครับ นี่นะครับ ก็แยกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอไม่สอนวิธีสานนะครับเพราะว่าผมก็ดูเขามาเหมือนกัน <laughs> บัตรซุป นะครับสำหรับใครที่อยาก อยากสานนะครับก็หาดูใน ใน YouTube ได้นะฮะเดี๋ยวผมขอสานก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะตัดตอนที่สานเสร็จนะครับ ไปเลย นี่นะครับตอนนี้ก็กำลังให้ช่างกึ่งให้นะครับ <laughs> สั่งกระเขินกล้องเนี่ยนี่โอ้ หลังจากเสร็จจากนี้เราก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ชื่อร้านก็สอบถามได้เลยนะครับ โทรมาถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะถ่ายอีกรอบนึงนะครับนี่นะครับเราก็ได้ให้ช่างกลึงให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็แน่นหนาพอสมควรนะครับ นี่นะครับเราก็ต้องซื้ออันนี้ด้วยนะครับซื้อน้ำมันโช้คด้วยนะครับ นี่เราก็ได้งัด งัดซีลออกแล้วนะครับ นี่นะครับซีลของเรา นี่นะครับช่างเป็นคนกลึงให้ครับเย็ด ที่ นี่นะครับก็ไปดูวิธีการใส่กันเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นการใส่ที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับเพราะว่าผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับที่ ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่าใส่นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วไล่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่น้ำมันโช้คอะไรก็ให้ทุกท่านไปหาดูเอา ใน YouTube นะครับนี่ก็จะประมาณนี้แต่ว่า ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ขอเป็นใส่ แบบเท่านี้ก่อนนะครับของกำลังสั่งนะครับกำลังมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ รถก็ทรงได้อยู่นะครับ นี่นะครับก็ งบประมาณก็ประมาณ ตีไว้ประมาณ สองพัน นะฮะ ทำ อาจจะไม่ถึงนะครับแต่ว่าก็ตีไป เก็บไว้ให้มันเกินไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับมีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับ สมาชิกใหม่นะครับที่เข้าที่เพิ่งเข้ามาในช่อง ของผมนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิป ต่างๆที่ผมลงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้อง ขอกราบสวัสดีครับ